สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้ผมก็กลับมาพบ พูดคุยกับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตนำ พระสมเด็จใบสมอนะครับ ของหลวงพ่อกวยวัดออกที่วัดหนองตาแก้ว 2557 นะครับ รุ่นหนึ่ง มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ เผื่อว่าอาจจะมีอยู่ที่บ้านครับ หรือว่าผ่านตาตามแผงพระบ้างนะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าพบเจอเนี่ยให้เก็บเลยครับ ราคายังไม่สูงหลักร้อยต้นๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยต้องบอกว่าออกในวาระที่ระลึกงานปิดทอง ฝังลูกนิมิตวัดหนองตะแก้วปี 2557 นะครับ มีการนิมนต์พระเกจิ ที่เป็นที่เลื่อมใสของ ประชาชนทั่วไปแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับ มีชื่อเสียงแล้วก็มีพระเวท คาถาอาคมที่เข้มแข็งมากๆครับ ร่วมปลุกเสก ซึ่งพระเครื่องหรือเครื่องรางต่างๆของพระเกจิที่ร่วมปลุกเสกในครั้งนี้นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเป็นที่ยอมรับและมีประสบการณ์มากมายครับ เป็นพิธีปลุกเสกใหญ่ เรียกชื่อว่าสมเด็จใบสมอรุ่นแรกนะครับ มีพระเกจิที่ร่วมปลุกเสกก็จะมีหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ อยุธยา หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วอยุธยาครับ แล้วก็มี หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนอยุธยา หลวงพ่อพ้าวัดโคกดอกไม้ชัยนาท ซึ่งเป็นท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวยครับ แล้วก็มีหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอชัยนาท ท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวยเหมือนกัน มีหลวงพ่อสมบุญวัดลำพันบองสุพรรณบุรีครับ แล้วก็มีหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินลพบุรีครับ ก็มีเกจิ 7 ท่านนะครับ หลักๆในการปลุกเสก ใครมีไว้ครอบครองนะครับ พระสมเด็จรุ่นนี้เขาบอกว่าเหมือนกับดังมีทองเลย เนื่องจากเหมือนมีแก้วสารพัดนึกนะครับ ดีแล้วก็มีพุทธคุณที่แรงมากๆ ด้วยพระเวทของพระเกจิที่ร่วมปลุกเสกและมีการอัญเชิญดวงจิตของหลวงพ่อกวยเนี่ยร่วมในพิธีนี้ด้วยครับ พุทธคุณเนี่ยเขาบอกว่า ดีมากในเรื่องของเมตตามหานิยมครับ มหาอุด คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ จากพยันตรายทั้งปวง เสริมดวงหรือจะนำมาอธิษฐาน นะครับ แล้วบอกกล่าวขอในสิ่งต่างๆ จะใช้ทำน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์มนต์ดำก็ได้นะครับ หรือจะไปพรมสำหรับขายสินค้าพรมหน้าร้านพรมบ้านของเราให้เป็นสิริมงคลก็ได้เหมือนกันครับ ราคาอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสักหลักร้อยต้นๆ ยังไม่ถึงกับแพงมากนะครับ แต่ว่าพุทธคุณเนี่ยต้องยอมรับว่า มีประสบการณ์ ถือว่าเป็น พระใหม่เป็นพระกล่องนะครับ แต่ว่า มวลสารต่างๆในการจัดสร้างเนี่ยต้องบอกเลยว่ามวลสารหลักๆก็จะมีเขาเรียกว่าส่วนผสมของใบสมอจากต้นสมอที่หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านปลูกและมีการปลุกเสกด้วยพระเวทของท่านเอาไว้นะครับ ด้วยคาถาอันศักดิ์สิทธิ์จนกล่าวได้ว่าปัจจุบันต้นสมอต้นนี้ก็ยังอยู่ และเป็นของศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดหนองตาแก้วเลยครับ ใครที่ไปวัด หนองตาแก้วนะครับ ไปกราบไหว้ไปบูชา บ้างก็จะเก็บเอาใบสมอนะครับ ขอกล่าวคำขอก่อนนำมา เขาเรียกว่าบูชาที่บ้านนะครับ หรือว่าเอาไปทำน้ำมนต์ประพรม สินค้าหรือติดตัวไว้เป็นสิริมงคลครับ พี่ๆเพื่อนๆบางคนก็เอามาขยี้ให้มันเป็นผงนะครับ แล้วก็เอาไปใส่หลอดตะกรุด บอกหลวงพ่อกวยครับ แล้วก็เอาขึ้น คอบูชา ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งชิ้นครับ ของหลวงพ่อกวยที่เราสามารถที่จะ บูชาได้และมีพุทธคุณด้วย เมื่อเรามาพูดถึงสมเด็จรุ่นนี้นะครับ สมเด็จใบสมอเนี่ย ผมจะชอบเรียกว่า สมเด็จรวยเพิ่มพูนนะครับ เพราะว่าหลักๆเลยมีหลวงพ่อรวย หลวงพ่อเพิ่ม แล้วก็หลวงพ่อพูน ถือว่าเป็นพระสมเด็จ รวยเพิ่มพูน ชื่อก็เป็นมงคลแล้วครับ แต่ว่าหลักๆชื่อของพระสมเด็จก็คือสมเด็จใบสมอรุ่นแรกวัดหนองตะแก้วนะครับ แล้วก็พระเกจิที่มาปลุกเสกเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ ถือว่าเป็นมงคลมากๆ หลวงพ่อรวยเป็นไงครับ ประสบการณ์มากมาย วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีราคาสูงทันท่าน และมีประสบการณ์ ใครที่นำไปบูชาก็มีแต่สิ่งดีๆครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง พระสมเด็จรุ่นนี้ก็เหมือนกันครับ สมเด็จ ใบสมอเนี่ยนะครับ เด่นมีประสบการณ์ อย่างที่มีการลงแชร์ประสบการณ์กันเนี่ย หลักๆเลยเขาก็จะแชร์ในเรื่องของโชคลาภ หน้าที่การงานครับ แชร์ในเรื่องของการค้าการขาย บูชาใส่กรอบ อธิษฐาน นะครับ บางคนก็มีปัญหา ชีวิตตัวเองอาจจะเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ บางทีก็หมดหวัง ทุกคนจะเป็นเหมือนกันครับ พอนำพระของหลวงพ่อกวยนะครับ หรือจะเป็นรูปถ่ายของท่าน บอกกล่าวท่านถึงปัญหาที่เราพบเจอครับเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราได้พูดออกไปแล้วบอกหลวงพ่อแล้วเราจะรู้สึกว่าเราปลดปล่อยไปส่วนหนึ่ง แล้วเราพอสิ่งพวกนี้มันผ่านไปได้เนี่ยเหมือนหลวงพ่อท่านรับทราบรับรู้นะครับ ท่านก็อาจจะช่วยเหลือ แล้วแต่บางคนอันนี้ไม่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับแต่ผมเชื่อว่า พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนี่ยต้องพบเจอประสบการณ์ กันมาบ้างนะครับหลายคนพบเจอจนมีการแชร์ประสบการณ์มีการบอกกล่าวมีการเล่ากัน หลายๆประสบการณ์ ก็จะเป็นเรื่องของ แคล้วคลาดปลอดภัยครับจากหนักก็กลายเป็นเบา จากรูปหลวงพ่อกวยจากวัตถุมงคลต่างๆพระเครื่องต่างๆของหลวงพ่อกวยท่านครับ บางคนโชคดีอย่างที่ผมบอกครับก็ ถูกหวยรวยเป็นล้านเลย นะครับนี่ก็จาก เพราะบารมีของหลวงพ่อครับหลวงพ่อท่านเมตตาอาจจะทุกคนไม่เหมือนกัน แต่ว่า ท่านก็จะต้องดูว่าความเหมาะสมอะไรอันนี้ผมพูดถึงความรู้สึกผมว่าท่านรับรู้ได้ท่านก็จะให้ได้เท่าที่ท่านเมตตา คนที่นับถือหลวงพ่อกวยท่าน ไม่ได้มีแค่ร้อยคนพันคนครับปัจจุบันเป็นหลักหมื่นหลักแสน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะให้สมหวังทุกคนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่เป็นไปได้แต่ทุกคนก็ยังมีความเชื่อมีความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อกวยครับ วัตถุมงคลของท่าน มีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์สามารถที่จะขอสามารถที่จะบูชาติดตัวให้เกิด ประสบการณ์หรือเกิดความอัศจรรย์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระสมเด็จใบสมอนะครับหรือพระสมเด็จ รวยเพิ่มพูน อันนี้ผมตั้งเองนะครับเพราะผมถือว่าเป็นชื่อที่เป็นมงคลมากๆครับเรื่องเงินทองเรื่องโชคลาภ ทุกคนลองดูครับลองถ้ามีโอกาสลองบูชาครับ ผมเชื่อได้ว่าเป็นพระสมเด็จอีกรุ่นหนึ่งถึงแม้จะเป็นรุ่นใหม่แต่ก็ถือว่ามีประสบการณ์ณปัจจุบันแล้วมวลสารหลักๆเลยครับใบสมอของหลวงพ่อกวยที่ท่านปลูกเอาไว้ตอนที่ท่านไปจำพรรษาที่วัดครับและมีการลงอักขระมนต์คาถาต่างๆอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเข้าไปเวลาท่านรดน้ำท่านก็มีการกล่าวมนต์คาถา ปลุกเสกเข้าไปด้วย แล้วที่สำคัญก็จะมีเนื้อเป็นเครื่องผงนะครับพุทธคุณต่างๆรวมกันกับมวลสารและมีผงตะเคียนทองนะครับมีทรายจากเศียรพระประธาน ในโบสถ์ด้วย ซึ่งทางวัด หนองตาแก้วเองนี่นะครับ ก็ยังมีวัตถุมงคล ของหลวงพ่อกวยเนี่ยรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นรูปเป็นพระผงหรือเป็น รูปหล่อลอยองค์ของหลวงพ่อกวย แต่วันนี้ผมขออนุญาตทุกๆคนเลยก็คือพูดถึง พระผงสมเด็จใบสมอก่อน อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ วัดหนองตาแก้วนี่นะครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านก็ได้มา จำพรรษา อยู่ที่วัดนี้นะครับ และท่านก็ได้มีการปลูกต้นสมออย่างที่ผมบอกไปเนี่ย1ต้น ปัจจุบันก็ยังอยู่ มีหลายๆคนนะครับ เล่ากันก็ได้หลายคนพี่ๆหลายคนก็ทำคลิปมาก็เหมือนกับเอาไก่แจ้นะครับ ลองไปเกาะบนต้นไม้ ซึ่ง เขาไก่เนี่ยเวลามันจะนอนเนี่ยมันก็จะเกาะตามพวกกิ่งไม้เกาะตามไปแล้วเพื่อจะนอนจะได้หลับนะครับ ก็ปรากฏอย่างที่ทุกคนบอกทราบอะครับว่าถ้าทุกคนเคยฟังแล้วคือไก่ไม่ยอมนอน โดยไม่ทราบสาเหตุครับว่าเกิดจากอะไร หลายๆคนก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะ เวทมนต์ต่างๆที่หลวงพ่อกวยท่านได้มีการ ลงเอาไว้ที่ต้นสมอ นะครับ เหมือนกับท่านรู้ครับว่าวันหนึ่งเนี่ย ต้นสมอเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นต้นไม้ที่เขาเอามาทำได้หลายอย่างนะครับ มาทำเป็นยา นะครับ แก้ได้หลายโรคไม่ว่าจะเป็นพระหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านก็จะเหมือนกับรักษาคนสมัยก่อนนะครับ ก็ เวลาใครเจ็บป่วยมาสมัยก่อนก็ต้องมาหา พระนะครับ เพื่อขอให้ท่านทำยาให้ท่านช่วยรักษาให้ เพราะฉะนั้นต้นสมอเนี่ยมันก็สามารถที่จะ แก้ไข้นะครับ ขับเสมหะ แก้น้ำดี แก้พิษร้อนในร่างกายนะครับ ลมจุกเสียด หรือแก้อาเจียน บางทีก็บำรุงร่างกายนะครับ บางทีก็ แก้ในส่วนของแก้ไอเจ็บคออ่อนเพลีย มันได้เกือบทั้งหมดเลยสำหรับต้นสมอนี่นะครับ ช่วยย่อยอาหารก็ยังได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลวงพ่อท่านก็เลยมีการปลูกต้นสมอเอาไว้หนึ่งก็เลยมีการ ลงคาถาอาคม แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าต้นสมอเนี่ย ก็ยังได้เป็นยาเพื่อที่จะ ได้รักษา ได้หลายคน แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นมงคล เพื่อที่ว่าหลายๆคนก็สามารถที่จะขอและนำไปบูชาได้ครับ อย่างที่ผมบอกจะนำใบไปบูชาที่บ้านตรงๆก็ได้ หรือจะนำไป บด ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เอาใส่หลอดเป็นตะกรุด ขึ้นคอก็ได้นะครับ บอกกล่าวหลวงพ่อกวยท่าน แล้วขอบุญบารมีของท่านช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ใบสมอจากต้นสมอที่หลวงพ่อกวยท่านปลูกและลงคาถาอาคมไว้ ก็ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับ ตามที่มีการบันทึกข้อมูลเอาไว้นะครับ เขาบอกว่าหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านจำพรรษาที่วัดหนองตาแก้วครับ1พรรษา ตอนนั้นท่านเพิ่งจะอายุ 28 ปีครับ พรรษาท่านได้ประมาณ8พรรษา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าท่านยังเป็นพระหนุ่ม แล้วแถมยังมี อาคมเข้มขลังสุดๆเลยครับ ช่วงนั้นถือว่าเข้มขลังมาก ท่านเป็นพระสักยันต์ก่อนอันดับแรกครับ หลังจากนั้นท่านถึงมาทำพระเครื่องเพื่อแจกจ่ายให้กับ เด็กหรือผู้หญิงที่อาจจะไม่ชอบการสักยันต์ วัดหนองตาแก้วเขาสันนิษฐานว่าเป็นวัดเก่า น่าจะถึงสมัยปลายอยุธยาครับ เป็นวัดเขาเรียกว่าเป็นโบราณสถาน ซึ่งขออนุญาตเอ่ยนามก็คือจะมีปู่น้อย ย่าบุญยิ้มจันทร์ ผู้ที่อุทิศที่ดินให้กับทางวัดเนี่ย 25 ไร่ครับ ในการจัดสร้างวัด ปัจจุบันมีการลงบันทึกว่าเหลืออยู่ที่ประมาณ 15 ไร่กว่า ซึ่งตอนนั้นหลวงพ่อแบนครับ วัดเดิมบางเนี่ยนะครับ ท่านมาบูรณะสร้างเป็นวัด มีการขุดสระน้ำไว้ให้ชาวบ้านเนี่ยไว้ใช้กัน ทั้งกินและก็ทำกิจกรรมอื่นๆ สระน้ำแห่งนี้ครับ หลวงพ่อแบนท่านได้มีการลงคาถาอาคมเอาไว้ ใครที่เอาปลา ไปกิน เพราะท่านก็เหมือนกับเมตตาสัตว์ ก็จะมีสัตว์มีปลา มีอะไรอยู่ในบ่อน้ำ ใครที่เอาปลาไปกิน ก็จะเกิด เกี่ยวกับผิวหนังเป็นขี้กากบ้างอะไรบ้าง ต่อมาหลวงพ่อกวยท่าน ได้ไปเอาทรายเสก แล้วหว่านซ้ำลงไปในบ่อน้ำครับ เหมือนกับ เพื่อที่จะลงคาถาอาคมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทำให้เขาคล้ายๆกับว่าชาวบ้านเนี่ยกลัวกันมาก เพราะสมัยก่อนเราต้องเข้าใจว่า พระนะครับ ท่าน มีความศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องของคาถาอาคม แล้วมันมีประสบการณ์คนที่เอาปลาไปกินครับ หรือคนที่เอาน้ำ ไป เป็นน้ำมนต์แล้วเกิดประสบการณ์ ทุกคนก็ เชื่อว่าบ่อน้ำแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ย ทุกคนก็จะเกิดความกลัวด้วย หลังจากที่มีการขุดสระ น้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ หลวงพ่อแบนนะครับท่านได้มีการสร้าง ศาลาไว้กลางน้ำใช้เป็นพระอุโบสถครับ หรือโบสถ์กลางน้ำ หลวงพ่อแบนเป็นหนึ่งในอาจารย์ของหลวงพ่อกวยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ด้วย หลวงพ่อกวยมาจำพรรษาที่วัดหนองตะแก้ว ประมาณปีพ.ศ.
72 หลวงพ่อจำพรรษาที่นี่ประมาณ บาง ตำรานะครับที่มีการลงบันทึกก็บอกว่าประมาณ1พรรษา บางตำราก็บอกว่า2พรรษา ก่อนที่ท่านจะย้ายไปที่อื่นครับแล้วก็มีการลงบันทึกว่าท่านก็เลยมีการปลูกต้นสมอเอาไว้พร้อมกับลงคาถาอาคมไว้ด้วย จน หลายๆคนบอกว่าเป็น ต้นสมอที่ มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆแม้แต่มดสักตัวเนี่ยนะครับยังไม่มีที่ต้นสมอเลย หลวงตาสมาน เคยเอาไก่ขึ้นไปอย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับเอาไก่ไปเกาะที่ต้นไม้ ไก่ก็ไม่สามารถที่จะหลับหรืออยู่บนต้นไม้ได้ ด้วยเหตุนี้ครับก็เลยทำให้หลายๆคน มีประสบการณ์แล้วก็ถือว่าต้นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากมีการมาขอมีการมาบอก ตามภาษาชาวบ้านนะครับ คนที่จะขึ้นไปตัดพวกกาฝาก บนต้นไม้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเกี่ยวกับเรื่องเมตตาต่างๆต่อมาก็จะพบว่า คนคนนี้ก็จะไม่สบาย มีอันต้องเจ็บป่วย ลงไปนะครับ ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยในพื้นที่ของเดิมบางนะครับซึ่งถือว่า เป็นแหล่งกบดานของ บรรดาโจรได้หลายกลุ่มเลยครับ วัดหนองตาแก้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในที่ชุมเสือหลายๆชุมเสือเนี่ย มาพักอาศัยกัน อย่างเช่นที่มีการ เขียนและผมขออนุญาตยกมาก็คือเสือดำเสือมเหสวนเสือฝ้าย ปัญหาที่ตามมาก็คือความยุ่งยาก แล้วก็การเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ชาวบ้าน เป็นสายให้ตำรวจ ตำรวจก็ว่าชาวบ้านเนี่ย รู้เห็นกับโจร ชาวบ้านจึงหลีกหนีปัญหาครับส่วนใหญ่การแก้ปัญหาก็คือการย้ายถิ่นที่อยู่ ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของ เขตวัดคังคาว ในอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท วัดหนองตะแก้วช่วงนั้นก็เลยทำให้ ล้างไปครับ ก่อนที่จะมีการพัฒนาเป็นวัด จนถึงยุคปัจจุบันด้วยความเจริญ แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายครับว่าวัตถุโบราณได้หลายอย่างตลอดจนพระเครื่องเก่าๆของวัดหนองตะแก้วนะครับก็ เหมือนกับ หลายๆคนก็อาจจะมีการหยิบมีโจรมีขโมยก็เลยอาจจะทำให้ วัตถุต่างๆที่เป็นของเก่าแก่เนี่ยก็หายไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆคนลองดูครับเผื่อว่ามีโอกาส ได้พบเจอนะครับพระสมเด็จ ใบสมอครับ ถือว่าเป็นพระ ที่น่าจับตามองอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะเนื่องจากว่า อย่างพวกเราเนี่ยนะครับเราไม่ใช่เป็นเซียนพระ เวลาที่เราจะสะสมพระเครื่องหรือว่าจะบูชาพระหรือตามภาษาชาวบ้านว่าเล่นพระ ทุกๆคนเราก็จะเล่นในเรื่องของ พุทธคุณนะครับเพราะว่าเราก็อยากได้พุทธคุณของครูบาอาจารย์มาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเราคงจะไม่ได้เล่นในเรื่องของราคา ถ้าเป็นอย่าง คนเขาก็จะมีอีกระดับหนึ่งเขาก็จะเล่นเรื่องของ ราคาที่มีราคาสูงนะครับต่อกันไปแต่สำหรับพวกเราแล้วเราก็จะเน้นเรื่องของพุทธคุณเป็นหลัก เน้นในเรื่องของบารมีของครูบาอาจารย์ที่จะ เมตตาปกปักรักษาคุ้มครองเราแล้วก็ครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้น พระสมเด็จใบสมอนี้นะครับก็เป็น พระเครื่อง อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆทีแรกผมบอกเลยนะครับว่าผมมองเป็นพระกล่องเป็นพระใหม่ ก็ และยิ่งไม่ใช่เป็นวัดโฆสิตารามในการจัดสร้างด้วย ความสนใจผมน้อยมากผมแทบจะไม่มองเลย แต่พอได้มาศึกษาได้มาดูหลายๆคนที่เขามี ประสบการณ์จากการบูชา นะครับรวยเพิ่มพูน โชคลาภเน้นเรื่องของโชคลาภ หน้าที่การงานเมตตา จะทำการใดก็จะประสบความสำเร็จ บวกกับ พระเกจิอีกได้หลายท่านที่มาร่วมปลุกเสก มวลสารต่างๆที่นำมาเป็นส่วนผสม มีทั้งทรายเสกที่หลวงพ่อกวยท่านมีการเสก ลงไปในน้ำครับแล้วก็ต้นสมอที่มีการ ที่ท่านปลูกมีการรดน้ำต้นไม้มีการเสกคาถาอาคมเข้าไป ล้วนแล้วแต่มีความศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดก็ยังมีรูป หล่อของหลวงพ่อกวยให้ทุกคนได้ไปกราบไหว้ไปขอพรนะครับแล้วก็ยังมีพระศิวลี ให้ท่านไปขอพรขอบารมีนะครับขอโชคขอลาภได้ ทุกคนสามารถที่จะ นำน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปประพรมนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ ส่วนตัวประพรมที่บ้านร้านค้าเพื่อเป็นสิริมงคลครับ เพราะว่าหนึ่งหลวงพ่อแบนเนี่ยท่านมีชื่อเสียงมากๆนะครับและท่านยังเป็น พระอาจารย์ของหลวงพ่อกวยกับหลวงพ่อมุ้ยด้วย ชาวบ้านสมัยก่อนเขาก็จะมีการเล่ากัน ถือว่าท่านเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนเลยครับที่เป็นเจ้าของ รูปนะครับผมขออนุญาตนำมาให้กับเพื่อนๆในช่องคลิปนี้นะครับได้ดูกัน ลักษณะขององค์พระ แล้วก็ทราบประวัติการจัดสร้างนะครับแล้วก็พุทธคุณต่างๆสำหรับ ประสบการณ์ที่มีการแชร์กัน ขอบคุณทุกๆข้อมูลเลยนะครับ ที่ผมขออนุญาตหยิบมาบอกกล่าวให้ทุกๆคนได้ทราบ เพื่อเป็นข้อมูลในการที่จะเช่าหาบูชาพระสมเด็จใบสมอหลวงพ่อกวยท่านครับ ถือว่าเป็น พระผง อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็น่าเก็บสะสมไว้ครับ อนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ามีประสบการณ์มากๆ จากหลายๆคนนะครับ มาแชร์มาเล่ากันเนี่ย อีกหน่อยก็จะหายากครับ แล้วยิ่งมีพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยออกมาทำคลิปเกี่ยวกับ พระสมเด็จ ใบสมอด้วย มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราว มาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์หลายๆคนที่มีการแชร์กัน ตลอดจนพระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสก มีการ บันทึกการจัดสร้างชัดเจนครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ พระสมเด็จใบสมอหลวงพ่อกวย รวยเพิ่มพูน ชื่อเป็นมงคลมากครับ แล้วก็พุทธคุณ จากหลายๆคนบอกกล่าวกันมา โชคลาภครับ ความเจริญทางหน้าที่การงานเมตตามหานิยมเป็นต้นๆเลยครับ นี่ก็เป็นพระเครื่อง ของหลวงพ่อกวย ซึ่งอาจจะไม่ทันหลวงพ่อนะครับ แต่ว่ามวลสารต่างๆ ที่นำมาเป็นส่วนผสมโดยเฉพาะใบสมอของหลวงพ่อกวยที่มีการลงคาถาอาคมปลุกเสกไว้อย่างเข้มขลังมาเป็นส่วนผสมตรงนี้ด้วย พระเครื่องของหลวงพ่อกวยทุกรุ่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะ ทันท่านหรือไม่ทันท่านนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ มีแทบทุกรุ่น เพราะหนึ่ง มวลสารต่างๆทันหลวงพ่อแน่นอนครับ บวกกับความตั้งใจ ของคนที่บูชาเอง ซึ่งมีความเคารพ มีความศรัทธาใน บุญบารมีของหลวงพ่อกวยครับ ท่านรับรู้ได้ มีโอกาสมีเวลานะครับ วันพระเราก็ทำบุญตักบาตร ให้กับหลวงพ่อกวยท่านครับ ท่านก็รับรู้ได้ครับ เหมือนกับ พี่ท่านหนึ่งท่านก็แนะนำครับว่าก็เหมือนคนที่เขาเสียชีวิตไป ถ้าเราทำบุญตักบาตรเขาก็จะได้รับผลบุญตรงนั้น ผมเชื่อว่าหลวงพ่อกวยท่านก็ สัมผัสได้นะครับ ว่าลูกศิษย์ลูกหาได้มีการทำบุญตักบาตรให้กับท่าน เหมือนกับที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่าครับว่าถึงแม้ท่านจะ มรณภาพไปแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ไปไหน ท่านก็ยังอยู่ที่วัด ท่านก็ยังดูแล ลูกศิษย์ลูกหา หลายคนก็อาจจะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจ ก็นึกถึงท่าน แล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ผ่านไปด้วยดีครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามมาโดยตลอดเลย บางทีคำพูดคำจาใดเนี่ยผมอาจจะหลุดไปบ้างก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับบางทีก็ทำเหมือนบ้านๆไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากมาย ก็นำข้อมูลต่างๆ มาเล่ามาพูดมาคุยให้ทุกคนได้รับทราบ เผื่อว่าบางทีมีโอกาสได้พบเจอกับวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อกวยนะครับ เราก็จะได้มีการ เก็บบูชาไว้ บางที คนอื่นไม่รู้จักแต่เรารู้จัก เราก็จะได้มีโอกาสเหนือกว่าคนอื่นครับ ไว้ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ